ตอนนี้ก็ผมเจวีก็อัปเดตเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผม เสียงไมค์อาจจะดูดีขึ้นหน่อย ก็เพราะว่า ไมค์นี่น่าจะดีนะครับผม ก็อัปเดตใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ตรงนี้มันยังไม่อัปเดตเลยแล้วสักครู่นะครับผม คือมันอัปเดต ตรงที่แบบว่า โลกกลายเป็น classic map ก็คือแบบว่า กลายเป็นโลกธรรมดาของเราไปแล้ว แล้วก็ UFO นั้น จะปรับให้เร็วขึ้นกว่าเดิม 20% แล้วก็คอปเตอร์จะ ซ่อมแบบว่ามันไม่หมุน ผมว่ามันไม่หมุนนานเลยนะ ก็ไปดูกันเลย วันนี้ผมก็จะพาไปดูสิ่งที่ใหม่ๆนะครับผม ผมก็ขี้เกียจถือไมค์เนี่ย ผมก็ ไม่อยากอะไรพูดมากนะ ขออภัยครับ ขออภัยครับ มันจะต้องไม่มีเหตุการณ์แบบเมื่อกี้อีกนะ เฮ้ย นั่น UFO นั่น UFO ครับผม คนจะกลัวทำไมมันมาจอดที่นี่ เฮ้ย เอานึกว่าฟรี โดนหลอกควาย อันนี้ก็ผมมันก็จะปรับให้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะ ให้เร็วขึ้นครับผม 20% ถ้าใครไม่เชื่อไปอ่านใน Jailbreak ด้วยครับ มันก็ Jailbreak ช่วงนี้ก็อัปเดตเร็ว ส่วนเราดูที่เคาน์เตอร์ครับผมมันอาจจะ หมุนหรือไม่หมุนก็ได้ ผมก็ขี้เกียจมาถือไมค์มันไม่ลอยอ่ะเข้าใจปะ ผมจะไม่สนไอ้พวกโจรอะไรพวกนั้น ผมแค่จะมา อัดคลิปนะครับผม นี่ครับผมมันจะหมุนด้วยไหม มันกลับมาหมุนแล้วครับผม มันน่าจะกลับมาหมุนแล้ว ขอรถ ขออายุทีเดียว อาจจะผิดพลาดก็ได้เลยครับ ก็ กลายเป็นแบบคลาสสิกเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็ อัปเดตนิดๆหน่อยๆ เอเลี่ยนก็หายแล้วเนาะ ส่วนเราดูที่ ไปดู ถังน้ำมันเลย ว่ามันหยุดหรือยัง อุบัติยังอยู่ครับผม อันนี้มันหยุดแล้วเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ซึ่งอัปเดตตอนไหนไม่รู้ผมอาจจะ อัปเดตช้าก็ได้ ผมอาจจะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เกม เมาส์ขวาเสีย ก็ขอคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่